เพิ่นว่าบักหอยปากกว้างบ่แม่นของแท้
ได้ยังลูก โอ้ ได้บักหอย
ข่อยเอาขึ้นนี่ก็ได้ ข่อยมี
ปากกว้างเฮ็ดแต่หอยใหญ่
มื้อนี้อยู่เขื่อนตากาวเด้อจ้า
ขายได้จักคนล่ะ
เขื่อนตากาว
เอาอะไร คู่กันละยัง
กินเองเหรอ มีอยู่นี่
ได้หนู เอาแต่น้ำแข็งเนาะ
เขื่อนตากาว อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์
มานั่งจิบน้ำนี่ ถามหาน้ำอยู่
พ่อใหญ่เป็น
กินบักย่าง
กูว่าแล้วบ่เอาหรอ โทรมาว่ามาหาครูหน้าแล้วว่าบ่เอาขึ้น
ไป
เจ้านั่นแหละ อะไรคนสำคัญเพิ่นว่า
โอ้ย
เออ
กูน่าหมูกินเนาะ
บ่กินจังได๋ก็ซื้อกับข่อยเบิดบักหลายหนึ่ง
จะไปกัดแจ่วเพิ่นหยังเอ่ยล่ะ
ก็ว่างามเนาะ
จะไปกัดแจ่วเพิ่นเฮ็ดหยัง
กินแล้ว
เอาเครื่องขี้ดื้อแท้
ยังไง
กัดหอยแจ่วเพิ่นบัดนี้
แล้วโหเพิ่นหวานแฮงบ่เอาขึ้นรถมา
โอ้ยได้สิมาเล่นน้ำกัดแจ่ว
เจ้าดินบ่เบิ่งเลย
ยินเนาะ
มาเปลี่ยนใหม่
เห็นเนาะคุณยาย
ข่อยแล้วว่าแต่ข่อยได้สไปร์บ่แม่นตัวนี้
นางเอก นางเอกกินน้ำเด้อนางเอก
เอาละดึกยังมีแห้งว่าสไปร์
พอแล้วนี่ นี่เด้น้ำ นี่น้ำ
ได้บ่ล่ะลูก เบิ่งลูกหลาน อันนี้ พู้นน่ะ
หาถุงมาใส่ หา
งมหอย งมหอย ปลาก็แล่นไปแซวๆ อยู่ ปลาก็ได้ โอ้ งมหอย พอดี
อ๋อ ตัวนี้ของไผกินสิว่า นี่เวลานี่ เอาเปลี่ยนแก้ว
ดีแต่บ่เหมารถทัวร์มา คือบ่เหมารถทัวร์มา มาหาแกจ้วงคือบ่เหมารถทัวร์มา
เออเนาะ
เออ จ้างรถแห่มานำ
เออ
เขาบ่ว่าง เขาบ่ว่าง
หนีต่ออีกต่างหาก
เขาบ่ว่าง
เออ บ่มาเราสิไปถึงสระแก้วเด้อ
แต่ว่าไปวนมาก็
เราก็ยังว่าจะไปกรุงเทพฯ
เอามันแสบบ่
เจ้าบ่ไปเพื่อใส่บาตรให้พระกิน
หลวงพ่อแนมหาอยู่
บ่ได้มีแต่ข่อยเด้อ
ผู้ใดปากดูกินหมากก็นี่แน่ให้ยา
บ่แล้ว เราก็แนมหาเนาะ
แนมหาก็ซ่าแล้วแหละ
ปกติหน่วยเฮิมหน่วย
มาคืนเดียวเว้าใหญ่
บ่ได้มีแต่ข่อย
เออ เอ้ย
มาคืนเดียวเว้าใหญ่อีก
กันบ่มาหาพี่ฮอดกรุงเทพฯ พุ้นแล้วเห็นแต่ว่า
ก็แม่นนอนหาอยู่บ่
น้องคุณยาย
เพิ่นยังช่วยเอา
ให้อยู่ ซื้อบักม่วงก็ยังสิซื้อไปเฮือนไปหา
ไอ้ถุงขยะ
ไผ
เห็นบักม่วงก็
โอ้ มันตกเบ็ด
เฮาเขาให้เฮาเอาหยังใส่ขยะ
มีเงินอยู่บ่
50 บาท
ยาก็วางไว้นี่แหละ นี่วางไว้นี่
อย่าว่าถุงลงน้ำเถอะเว้ย
บ่
มีเงินที่นี่สอนนี่สอนเมื่อก่อนเป็นแม่อยู่
เดี๋ยวก็ให้เขาขอสองขอหนึ่ง
นี่น่ะ
อันเด็กน้อยเขาสิมาหาพ่อหาแม่ก็แล่นมานำเขา
ใช้ได้ระบอกแก้วน่ะ
ได้แล้วค่ะ
ไปเดี๋ยวเด้อ จะไปเอิ้น
เดี๋ยวไปทุกคนเลยเนาะ
โอ้ย มา มาเพิ่นละไป
บ่แม่นนอนในเขา
แม่ไปนอนคืนเดียวข้อยก็สิไปหาดอกเพิ่นว่า
เห็นบ่ลูก เห็นบักหอยบ่
ก็ไปเอาอันนั้นดอกแขนกลับมาก็ว่าสิมาหาเพิ่นนั่นแหละ
เจ้ามาหาเรา
บัดพ่อใหญ่ บัดแม่ใหญ่ โอ้ พ่อใหญ่นั่นเพิ่นเข้าโรงพยาบาล
เด็กๆ สนุก
พ่อใหญ่